สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมซันเวียกับช่อง salvia the Magician Channel รายการมายากลและสอนมายากลสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ผมไม่ได้สอน ทริคมายากล ในช่องสำหรับรายการบุคคลทั่วไป นานแล้วนะครับ ช่วงหลังๆผมย้ายไปสอนในสมาชิกรายเดือนนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องของการคัดกรองคนเพื่อที่จะเก็บความลับนะครับมายากล สอนมากไปก็ไม่ดีนะสมัยก่อนผมจะสอนไว้เยอะนะครับแต่ว่า คลิปนี้ผมจะสอนนะครับหลังจากที่ไม่ได้สอนมานานเพราะว่าส่วนใหญ่สมาชิกรายเดือนที่อยู่ใน YouTube เนี่ยเป็นเด็กนะครับ ผม ค่อนข้างที่จะรู้สึกลำบากใจถ้าเกิดว่าจะเอากลบุหรี่ไปสอนนะครับแต่ว่าสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมาะมากกว่านะครับก่อนอื่นใดเลยนะครับผมต้องอารัมภบทก่อนนะครับ ทริคกลบุหรี่นะครับทั้งหมดที่ผมเคยแสดงและสอนมานะครับไม่ได้เชิญชวนนะครับ ให้ผู้ชมมาสูบบุหรี่นะครับตรงกันข้ามนะครับ จุดมุ่งหมายที่แท้จริงคือผมต้องการให้ ผู้ชมเท่ได้กับบุหรี่นะครับโดยที่ไม่ต้องสูบนะครับนั่นคือ จุดประสงค์สำคัญนะครับเพราะฉะนั้น จงตระหนักตรงนี้ไว้นะครับ มาในส่วนของทริคนะครับกลบุหรี่นี้ ชื่อว่าบุหรี่เข้าตานะครับหรือว่า บุหรี่ทะลุตาก็ว่าไปนะครับ เป็นกลที่ฮิตมากใน bar trick นะครับผมนำเทคนิคนี้มารวมเข้ากันกับ ชุด routine บุหรี่ของผมนะครับแสดงต่อๆกันนะครับ กลนี้ ผมยังใช้แสดงอยู่นะครับ แต่ว่าจะมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับท่านใดที่ ใช้บุหรี่นะครับสูบบุหรี่นะครับก็ขอให้ลดละเลิกนะครับ คุณดูดีได้ดูเท่ได้นะครับเท่กว่าด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้อง รบกวนคนรอบข้างนะครับแล้วก็รบกวนสุขภาพของคุณ เน้นย้ำตรงนี้มาก คนดูเมื่อไหร่จะสอนสักทีวะนะครับ มา เอาบุหรี่ขึ้นมานะครับฝึกตามไปนะครับบุหรี่ทะลุตานะครับเอฟเฟกต์คือ เรา สอดบุหรี่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในลูกตานะครับ และทะลุออกมาทางปากนะครับใส่หูออกมาทางปากอย่างนั้นนะครับ เป็น bar trick trick สั้นๆนะครับเก๋ๆจับบุหรี่นะครับตรงส่วนปลายนะครับ หันก้นกองขึ้นนะครับ ใช้ก้นกองเนี่ยวางไว้ตรงบริเวณส่วนบนของดั้งนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนกล้องเข้ามานิดนึง หันตัวบุหรี่ขึ้นนะครับ เกือบ90องศานะครับอย่าหันแบบนี้นะครับผู้ชมอยู่ทางด้านหน้านะครับ ถ้าหันแบบนี้ ผู้ชมไม่เห็นตัวบุหรี่ไม่สวยนะครับหันเกือบ90องศาขึ้นแบบนี้นะครับ มุมที่ถูกต้องคือ มือนะครับหันไปทางผู้ชมนะครับ หันไปทางผู้ชมแบบนี้อย่าหันข้างนะครับอย่าหันข้างแบบนี้นะครับ หันไปทางผู้ชมแบบนี้นะครับ หลับตานะครับ ข้างที่เราจะแสดงว่าเอาบุหรี่ใส่เข้าไปนะครับตรงนี้สำคัญนะครับ หลับตานิดนึงนะครับเพราะว่าถ้า คุณลืมตา บุหรี่จะทิ่มตาบอดนะครับ อันตรายยิ่งกว่าสูบบุหรี่อีกนะครับ หลับตานิดนึงนะครับแทงเข้าไปบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณส่วน บนสุดนะครับ ของดั้งจมูกนะครับ แต่ว่าเราหันด้านหน้านะ ผู้ชมจะรู้สึกว่าเราใส่เข้าไปที่ตานะครับแบบนี้นะครับแต่จริงๆมันจะเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มือดูทางด้านนี้จะทราบเลยนะครับเดี๋ยวผมหันข้างให้ดูนะ มือนะครับ ลูดนะครับ3 นิ้วนะครับ นิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วโป้งนะครับ ลูดตามแนวตัวบุหรี่นะครับ ทางด้านผู้ชมจะไม่เห็นตัวบุหรี่แล้วนะครับ บุหรี่จะเข้ามาอยู่ในอุ้งมือของเรานะครับ ดูใหม่อีกทีนะครับลูดแบบนี้นะครับ มันเป็น illusion นะครับภาพลวงตาแบบนี้นะครับ ในจังหวะที่เราลูดเข้าแบบนี้นะครับ นิ้วมือเราลูดตามแนวยาวของบุหรี่นะครับให้หัวเรานะครับ หงายหลังไปนิดนึงนะครับเงยหน้าขึ้นนิดนึง นะครับตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้การแสดงสวยนะครับ และ พอ เหลือแต่นิ้วกลางนะครับ ให้ผงกหัวลงมานะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เสียง มาจาก เราทำเสียงนะครับ แบบนี้นะครับมันจะ สร้าง sound effect ธรรมชาติขึ้นนะครับเร้าใจผู้ชมนะครับ แบบนี้นะครับ บุหรี่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับลักษณะแบบนี้ในวงการมายากลเรียกว่า thumb palm นะครับหรือว่า finger palm นะครับ คือใช้นิ้วโป้งฐานของนิ้วโป้งแล้วก็ ฐานของตัวนิ้วชี้ตรงนี้นะครับ คีบบุหรี่ไว้นะครับแต่จุดสังเกตคือบุหรี่จะต้อง อยู่ในลักษณะเกือบ90องศานะครับ ไม่แหงนแบบนี้นะครับ ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว มันจะเป็นองศาที่จะต้องมาอยู่ที่ปากนะครับ ดูด้านข้างเนี่ยจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ แบบนี้ พอนิ้วกลางนะครับ จรด ตรงบริเวณที่เราเอาบุหรี่ ตั้งไว้นะครับที่เราบอกคนดูว่าเราบุหรี่ใส่ไว้เนี่ย แล้ว บุหรี่มันอยู่ที่ ตำปามนะครับ90องศาเนี่ย มันจะอยู่ ตำแหน่งปากเราพอดีเป๊ะเลยนะฮะ นะแบบนี้นะครับ คีบ ใช้ปาก คาบไว้ แค่นี้เองนะครับดูใหม่ทั้งหมดนะครับ เวลาหงายมือนะครับหงายแบบนี้ นะครับ ค่อยๆเผยออกมานะครับหรือว่าเปิดออกมาเลยก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างนี้จะสวยกว่านะครับเดี๋ยวไปมองที่บุหรี่นะครับ กลเนี้ยบางทีเนี่ยผู้ชมดูหรือว่าผมยังไม่ได้สอนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามานะครับหรือว่าอาจจะแบบเกรียนๆเอ้ยกูรู้อยู่มันทำอย่างนั้นมันไม่ได้สำคัญว่ารู้หรือไม่มันสำคัญว่าคุณแสดงได้สวยหรือเปล่านะครับ timing จะต้องพอดีนะครับเวลา เราสอดบุหรี่เข้าไปนะครับดึงออกมาที่ตำปามนะครับบุหรี่อยู่ในลักษณะ90องศา จะหลดปากเราพอดีนะครับคาบได้ทันที เห็นไหมฮะ รูทีนที่2นะครับ สอดบุหรี่เข้าไปนะครับ คาบไว้นะครับและใช้ฝ่ามือดันบุหรี่เข้าไปในปากเลยนะฮะ บุหรี่จะค่อยๆเลื่อนออกมานะฮะ แล้วแต่คุณจะแสดงแบบเท่ๆ แบบของผมหรือว่าแบบตลกนะครับน่ารักน่ารักก็ได้นะแต่ว่า ผมไม่ค่อยสันทัดหน้าผมไม่ให้นะครับ อย่างนี้ <laughs> มีบางคนเล่นแบบนี้นะครับเล่นให้ลูกให้หลานดูนะฮะ <laughs> กลคนแก่หน่อยนะครับกลบุหรี่ เข้าทางหูนะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่า ทางหูเนี่ยจะยากนิดนึงมือคุณจะต้องอยู่ในลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่า ทุกทริคนะครับใช้เทคนิคตำปามหมดนะครับ ถ้าคุณเอียง มือนะครับแบบนี้จะเห็นบุหรี่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมือคุณจะต้องตั้งอยู่ในลักษณะนี้เสมอนะครับ ไม่ว่ามือคุณจะไปทางไหนมือคุณจะต้องอยู่ในลักษณะ ตั้งแบบนี้เสมอนะครับ นี่แบบนี้นะครับ คุณจะเอามาออกที่ข้อศอกอะไรก็ได้หรือไปหลัง หูคุณผู้ชมนะครับก็ได้นะครับแต่จำไว้ว่ามือคุณต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับองศาที่ผู้ชมเห็นบุหรี่ได้ยากที่สุดคือองศานี้นะฮะ นี่เห็นไหมครับ เพราะว่าถ้ามอง ด้านตรงหรือว่า มันบิดมุมกล้องไปนิดนึงก็ยังเห็นได้ยากอยู่นะครับเพราะว่าบุหรี่มันตั้งขนานพาราเรลกับพื้นนะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณ เอียงองศาอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเห็น ง่ายเพราะว่าถ้านิ้วมือคุณแยก อาจจะเห็นตัวบุหรี่แต่เกิด ตามที่ผมบอก เป็นแบบนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงว่า นิ้วโป้งกับนิ้วชี้คุณดูไม่ธรรมชาติเพราะมันเป็นช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับไม่ทันได้สังเกตหรอกมันมีจุดที่คุณต้องไวแล้วมันก็มีจุดที่คุณต้องช้านะครับจุดที่คุณต้องไวคือตอนที่ มือคุณอยู่ในลักษณะตำปามบุหรี่อยู่ ส่วนที่ต้องช้านะครับคือส่วนที่เราต้องการให้ผู้ชม sync effect นะครับ ตอนที่บุหรี่ appear ออกมานะครับ production ออกมาที่ปากคุณหรือว่าตอนก่อนที่คุณจะใส่นะครับถ้าคุณเล่นเร็วไป คนดูอาจจะไหนๆบุหรี่กูยังไม่เห็นเลยอย่างนั้นนะครับคุณอาจจะต้องแสดงใหม่และเขาก็จะต้องจับผิดคุณนะครับ เพราะฉะนั้น กลฝีมือ timing สำคัญมากนะครับแล้วก็กลบุหรี่ก็เป็นกลที่ต้องอาศัยมุมกล้องด้วยนะครับฝึกหน้ากระจกให้ดีนะครับให้สวยก่อนนำไปแสดงนะครับหรือว่าอัดวิดีโอดูตัวเองก็ได้นะยิ่ง perfect นะครับ และเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะนำ trick กลบุหรี่ดีๆนะครับมาสอนอีกสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ โปรดคอยติดตามรับชม Until next time.